สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตร Citi Cashback กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งหน้าตาของบัตรเครดิตตัวนี้นะคะ ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครบัตรเครดิตตัวนี้นะคะแล้วก็อยากรู้แล้วนะคะว่าเฮ้ยบัตรเครดิตตัวนี้มันมีแบบสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หรือว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรนะคะ ในการสมัครบัตรใบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาบอกกันแบบครบแล้วก็จบในที่เดียวเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากไปสมัครบัตรตามกับพลอยนะคะ ตอนนี้เนี่ยพลอยทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปโผล่สู่หน้าตาเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สมัครไปพร้อมๆกันได้เลยนั่นเองค่ะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเนี่ยก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็กดตามไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาที่ตัวลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่พลอยมีการแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาโผล่สู่หน้าต่างเดียวกันเลยนะคะนั่นก็คือหน้าต่างนี้นั่นเองนะซึ่งหน้าต่างนี้นะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าเป็นตัวการสมัครบัตรเครดิตกับ Citi ค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าบัตรเครดิตเนี่ยมีให้เลือกคือเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือแล้วแต่ใครจะเลือกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะพลอยจะมากับบัตรเครดิตที่มีชื่อว่าบัตรเครดิตนะคะ Citi Cashback นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เนี่ยสิทธิประโยชน์เขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิทธิประโยชน์เขามีอะไรบ้างนะ องค์ประกอบใหญ่ๆอันแรกนะคะ ก็คือรับเครดิตเงินคืนนะคะทุกคน 2,000 บาทนะคะพร้อมฟรีค่าธรรมเนียมในปีแรกนะคะ ทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ 5,000 บาทภายใน 30 วันนะคะ หลังจากที่เรามีการเปิดบัตรนั่นเองนะคะ สมัครรับใบแจ้งยอดนะคะ ทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยภายในรอบบัญชีแรกนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมนะคะ เราเนี่ยก็จะได้เครดิตเงินคืนไปเลยนะคะทุกคน 2,000 บาทเราใช้จ่ายแค่ 5,000 เองนะคะทุกคนถือว่าคุ้มมากๆ ใครยังไม่ได้สมัครบัตรตัวนี้นี่ควรค่าแก่การมีสุดๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆเราเนี่ยสามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดด้านล่างก่อนสมัครกันได้นะคะว่าเฮ้ยบัตรใบนี้มันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรบ้างนะอะอย่างบัตรเครดิตตัวนี้นะคะก็คือจะมีเงินคืนนะคะ 10% เลยนะคะเพื่อนๆที่รถไฟฟ้านะคะ เพียงแค่เราเนี่ยจ่ายผ่านตัว LINE Pay นะคะทุกคนก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะคาเฟ่อเมซอนสามารถใช้ได้นะคะสำหรับบัตรตัวนี้เนาะแล้วก็เครดิตเงินคืน 5% ค่ะทุกคนเมื่อเราไปที่เซเว่นนะคะแก๊ปแล้วก็ร้านวัตสันนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งพอจะบอกว่าบัตรใบนี้มันดีตรงที่ปกติเราจะต้องช็อปอยู่แล้วผ่านพวกตัว7-Eleven นะคะวัตสันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบไปช็อปบ่อยๆนะคะบัตรตัวนี้คือคุ้มมากๆนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนมีเครดิตเงินคืนนะคะ 1% ค่ะจากยอดใช้จ่ายอื่นๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นยิ่งเติมนะคะยิ่งได้คืน 1% นะคะที่ปั๊มน้ำมันเชลทุกสาขานะคะ ทั่วประเทศนะคะเมื่อมียอดค่าใช้จ่ายครบ 800 บาทนะคะต่อ sales slip นะคะบัตรตัวนี้นะคะมันจะใช้ได้กับปั๊มน้ำมันเชลอ่ะเพื่อนๆจะบอกเลยว่าสิทธิประโยชน์ก็คือค่อนข้างคุ้มเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าฉันจะต้องใช้แบบว่าแบรนด์ต่างๆที่พลอยพูดมาอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องใช้อยู่แล้วบัตรเครดิตตัวนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคนทีนี้เรารู้แล้วนะคะทุกคนว่าประโยชน์จากบัตรตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะคะทีนี้เราไปดูคุณสมบัติของคนที่จะสามารถสมัครบัตรตัวนี้กันได้ดีกว่าค่ะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะสำหรับบัตรตัวนี้ค่ะทุกคนก็คือขอให้เป็นผู้ที่มีอายุนะคะ20 ปีขึ้นไปค่ะโดยเอกสารที่จะต้องใช้ประกอบในการสมัครบัตรเครดิตตัวนี้นะคะก็คือขอแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะนั่นก็คือกลุ่มพนักงานประจำนะคะแล้วก็กลุ่มที่มีอาชีพอิสระค่ะในส่วนของกลุ่มพนักงานประจำนะคะก็คือจะมีพวกสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาราชการสำเนาราชการสำหรับบุคคลที่ทำงานในหน่วยราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็ใบรับรองรายได้ค่ะแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะแล้วก็สำเนาบัญชีส่วนตัวนะคะย้อนหลัง3เดือนนั่นเองนะคะทุกคนนะอันนี้ก็คือสำหรับพนักงานบริษัทนะคะทุกคนส่วนอีกอันนึงนะคะจะเป็นของพวกกลุ่มเจ้าของธุรกิจค่ะเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็ขอสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาบัญชีส่วนตัวนะคะย้อนหลัง6เดือนนะคะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงคือสำเนาหนังสือรับรองนะคะจดทะเบียนการค้าหจกนะคะย้อนหลังไม่เกิน6เดือนนั่นเองนะคะซึ่งเอกสารเนี่ยพอก็ถือว่ามีการใช้ไม่ได้เยอะมากอะไรนะคะทีนี้ต่อไปค่ะในกลุ่มของชาวต่างชาติอันนี้พอขอข้ามนะคะทุกคนนะอันนี้ขอในกลุ่มพนักงานบริษัทแล้วก็กลุ่มเจ้าของธุรกิจนะทีนี้ค่ะทุกคนเราไปดูทุกคนคะจากที่เพื่อนๆฟังมาแล้วนะก็คือสิทธิประโยชน์ของเขานะคะแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยจะบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากสมัครแล้วเรามาดูวิธีการสมัครกันค่ะทุกคนก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนขึ้นไปที่ด้านบนนั่นเองนะคะเขาก็จะมีเนี่ยในหมวดลูกค้าใหม่นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลค่ะเพื่อนๆก็มีตั้งแต่ชื่อนะคะนามสกุลนะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะอีเมลนะคะแล้วก็ช่วงรายได้ค่ะทุกคนห่วงรายได้เนี่ยให้เรากดตัวขีดตัวแบบนี้เนาะกดไปได้เลยนะคะมันก็จะมีให้เราเลือกห่วงรายได้นะคะเราก็กดรายได้ของเราไปนะคะทุกคนนะหลังจากที่เรากดกรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยเลื่อนลงมาแล้วกดคำว่าส่งข้อมูลค่ะเพื่อนๆพอเรากดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะพนักงานเนี่ยเขาก็จะมีการติดต่อกลับเรามานั่นเองนะคะก็คือข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้ธนาคารนะคะธนาคารเนี่ยเขาก็จะหาคนติดต่อกลับมาให้เรานะแล้วถ้าสมมตินะคะณตอนนั้นถ้าเรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถถามกับพนักงานธนาคารได้เลยนะคะแต่ว่าสิทธิประโยชน์ที่พลอยบอกไปเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าก็ค่อนข้างคุ้มแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ถามพนักงานธนาคารตอนนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านการอนุมัติจากธนาคารแล้วก็ได้บัตรเครดิตตัวนี้มาใช้นะคะทุกคนนะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครบัตรเครดิตตัวนี้อย่าลืมไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะตามที่พลอยบอกเนาะกดลิงก์แล้วก็ไปสมัครตามที่พลอยบอกได้เลยนะคะวิธีเนี่ยง่ายมากๆเลยนะอ่ะพอวันนี้นะคะพลอยก็ฝากไว้เท่านี้นะคะส่วนใครเนี่ยที่อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับพวกบัตรเครดิตอะไรต่างๆอีกนะคะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าที่ช่องพลอยไปดูก็ได้นะคะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับบัตรเครดิตเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย